หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองปากน้ำโพ ผู้ที่มีเมตตาสูงส่ง มักน้อยและถือสันโดษ พระเครื่องของท่านถือได้ว่าเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก วันนี้เราจึงได้นำเหรียญยอดนิยมของท่านมานำเสนอ ถึงเรื่องราวความเป็นมา ตลอดจนราคาการเช่าหาว่าจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกัน ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นโดยคณะกรรมการวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อหารายได้สมทบทุนในการสร้างโบสถ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ลักษณะเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนี้เป็นเหรียญปั๊มหูในตัวรูปทรงไข่ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อพรหมนั่งขัดสมาธิห่มจีวรเฉียงบ่าพาดสังคติ ด้านบนศีรษะหลวงพ่อพรหมมีปรากฏอักขระโบราณ ด้านล่างใต้ฐานหลวงพ่อเขียนชื่อหลวงพ่อพรหม ขอบเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคด้านหน้าตั้งนูนทำเป็นสามชั้น ในชั้นที่สองทำเป็นจุดไข่ปลาเล็กรอบ ด้านหลังเหรียญตรงกลางจารึกคำว่าอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี พรรษา ห้าสิบเก้า ครั้งที่หนึ่ง ขอบเหรียญด้านหลังซ้ายเขียนว่าวัดช่องแค ส่วนด้านขวาเขียนว่าอำเภอตาคลี ส่วนด้านล่างเขียนว่าจังหวัดนครสวรรค์ โดยเหรียญรุ่นนี้ของท่าน สนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือนั้นขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญ ซึ่งมีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนกันเลยทีเดียว เหรียญต่อมาเป็นเหรียญโล่ใหญ่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี สองพันห้าร้อยสิบหก เหรียญโล่ใหญ่พิธีเสาห้าปี สองพันห้าร้อยสิบหก จัดสร้างโดยคณะกรรมการชุดพัฒนาวัดช่องแค จำนวนการจัดสร้างเป็นเหรียญเนื้อทองคำจำนวนสามเหรียญ เป็นเหรียญเนื้อเงินจำนวนเก้าสิบสองเหรียญ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงชุบทองจำนวน หนึ่งพัน เหรียญ และเป็นเหรียญเนื้อทองแดงจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนั่งในซุ้มเต็มองค์ ใต้หลวงพ่อมีตัวอักษรเขียนว่าหลวงพ่อพรหม ด้านหลังเป็นยันพุทธคุณ น้ำสิบอสังวิสุโลอะปุสะภุพะ ซึ่งเป็นยันที่หลวงพ่อใช้เป็นประจำ ใต้ยันเขียนว่าวัดช่องแค โดยเหรียญรุ่นนี้ของท่าน สนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือนั้น ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยและเนื้อของเหรียญ ซึ่งมีราคาตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักหลายๆแสนกันได้เลยทีเดียว เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นมหาลาภวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก คณะกรรมการวัดช่องแคได้จัดสร้างเหรียญเสาห้ามหาลาภหลวงพ่อพรหมจัดพิธีปลุกเสกใหญ่ในวันเสาร์ห้าเพื่อหาทุนสร้างศาลาการประเรียน เหรียญของหลวงพ่อพรหมรุ่นนี้เป็นที่เลื่องลือกันว่าดีทางให้โชคให้ลาภพุทธคุณโดดเด่นรอบด้านผู้ที่มีเหรียญนี้ไว้ครอบครองต่างมีประสบการณ์อัศจรรย์มากมาย ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญปั๊มทรงกลมไม่มีหูด้านหน้าของเหรียญตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ด้านบนขอบโค้งเขียนว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคขอบเหรียญโดยรอบเป็นกลีบบัวและจุดไข่ปลา ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นรูปดอกบัวบานมีเลขห้าอยู่ตรงกลางด้านบนมีอักขระขอมด้านล่างเขียนว่าเหรียญมหาราบสองห้าหนึ่งหก จำนวนการจัดสร้างเป็นเนื้อเงินสามร้อยเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง หนึ่งพัน เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟ ห้าพัน เหรียญและเนื้อทองแดงชุบเงินซึ่งมีจำนวนน้อยมาก เหรียญหลวงพ่อพรหมนี้มีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้านผู้ที่มีไว้ครอบครองต่างมีประสบการณ์อัศจรรย์มากมายโดยเหรียญรุ่นนี้ของท่านนั้นสนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยและเนื้อหาของเหรียญซึ่งมีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนปลายกันได้เลยทีเดียว และเหรียญสุดท้ายก็คือเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เหรียญส่งน้ำเนื้อทองแดงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยการสร้างนั้นเป็นเนื้อทองระฆัง สิบเก้า เหรียญ เนื้อสแตนเลส ยี่สิบเอ็ด เหรียญ และเหรียญเนื้อทองแดง สามพันสามร้อย เหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อพรหมได้ทำพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งได้ทำพิธีพุทธาภิเษกจำนวนถึง แปด วัน พุทธคุณโดดเด่นมากในด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ร่มเย็นเป็นสุข โดยเหรียญรุ่นนี้ของท่าน สนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือนั้น ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยและเนื้อของเหรียญ ซึ่งมีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นเป็นต้นไป หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ท่านเกิดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ตำบลบ้านแพรก อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุปสมบทที่วัดเขียนลาย ตำบลบ้านแพรก อำเภอมหาราช เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีหลวงพ่อถมวัดเขียนลายเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ศึกษาเล่าเรียนคาถาอาคมจากพระเกจิอาจารย์หลายท่าน จนมีความรู้แตกฉาน หลังจากนั้น หลวงพ่อพรหมได้ธุดงค์ไปในที่ต่างๆ จนมาถึงบริเวณถ้ำเขาช่องแค อำเภอตาคลี ในคืนวันที่ฝนตกหนัก จึงได้อาศัยถ้ำนี้เป็นที่พักหลบ ต่อมาท่านได้บอกกับลูกศิษย์ว่า ในถ้ำนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ ทำให้ท่านได้ปัญญาเป็นแสงสว่างในทางธรรมปฏิบัติ ท่านจึงรู้สึกประทับใจถ้ำนี้มาก จึงได้คิดสร้างวัดขึ้นที่บริเวณหน้าถ้ำนี้เอง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเหรียญยอดนิยมเพียงบางส่วนของหลวงพ่อพรมวัดช่องแค ที่เราได้นำเอามาเสนอให้ได้รับชมกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มีพระเครื่องหรือเครื่องรางวัตถุมงคลอย่างที่เราได้นำเสนอไปนั้น อยากที่จะปล่อยให้เช่าบูชา ก็สามารถส่งรูปพระเครื่อง หรือเครื่องรางวัตถุมงคลของท่าน พร้อมด้วยเบอร์โทรมาได้ที่ Line at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วย ส่วนในครั้งหน้าจะมีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลรุ่นไหนมานำเสนอให้ได้รับชม ต้องคอยติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด